วันนี้มารีวิวโต๊ะแคมปิ้งนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนมองหาโต๊ะแคมปิ้งขนาดเล็ก ที่ใช้งานได้จริงๆจังๆนะครับ ก็ผมได้มาของ Moutainhiker ในราคาไม่ถึงพันครับ โอ้โหไง แล้วบอกก่อนว่าในราคาไม่ถึงพันถือว่าวัสดุดูดีนะ แล้วก็เป็นโต๊ะที่เป็นเขาเรียกเป็นอลูมิเนียมพ่น powder coat มาแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยไว้ใจได้เวลาที่เราแบบเอาพวกเตาปิ้งย่างหรือเอาของร้อนมาวางมันจะไม่เสียหาย เพราะว่าจริงๆโต๊ะแคมปิ้งเนี่ยมันจะมีหลายแบบ แบบที่เป็นพวกพลาสติก แบบที่เป็นพวกลามิเนต แบบที่เป็นพวกโลหะอลูมิเนียม หรือเป็นผ้าก็มีนะ ผมบอกก่อนว่าอันนี้มันก็เลยกลายเป็นปัญหาที่ผมเจอประจำก็คือ เวลาไปแคมปิ้งแล้วเราจะวางพวกเตาปิ้งย่าง เรากลัวว่ามันจะทำให้โต๊ะเสียหาย สุดท้ายก็ไปวางกับพื้นถูกปะหรือไม่ก็ต้องหาอะไรมานั่งบัง ไม่ต้องสำหรับตัวนี้ เพราะนี่คืออลูมิเนียมทั้งตัว <laughs> และน้ำหนักเบาด้วยที่สำคัญ 1.3 โล ผมจำไม่ผิด เอ้ยไม่ใช่ โลเดียว โลเดียว เนี่ยถุงมาหน้าตาแบบนี้ Moutainhiker เพื่อนไหนสนใจก็ดูทำคำบรรยายได้เลยนะ หรือกดที่ Shopee หรือกดที่ตัวตะกร้าของYouTube ได้เลยนะครับ อ่ะข้างในมีอะไรบ้าง มีชุดของขาตั้ง นี่เป็นชุดขาตั้งนะมีชุดขาตั้งกับชุดหน้า plate โต๊ะอ่ะเป็นอลูมิเนียมกับอีกชุดหนึ่งตัวนี้ที่อยู่ข้างในนี่กระเป๋ามันเป็น2ชั้นนะ ชั้นหนึ่งเก็บตัว plate โต๊ะนะแล้วก็ตะกร้ามันแล้วตรงนี้เป็นชุดที่เก็บพวกเขาเรียกตัว hook นี่เขาให้ hook มาด้วย เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูตอนที่ใส่ประกอบแล้วกันนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น plate ที่ผมบอกเป็นโต๊ะทำไมมันถึงเล็กนี่ไงมันให้มา4แผ่น ก็จะมีสลักตรงนี้ด้วยไว้คล้องเข้ากับโต๊ะ เวลาเก็บก็ประมาณนี้เนี่ยมี2คู่ให้เพื่อนๆดูก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวทำให้ดู แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเขาเรียกตะกร้าวางของใต้โต๊ะ คือเขาดีไซน์ดีอ่ะ เราสามารถ access ใช้งานตัวโต๊ะได้แบบว่าได้ประโยชน์อ่ะอ่ะมาลองกางกันก่อนดีกว่าว่ายังไง ชุดโต๊ะมาแบบนี้ เดี๋ยวนี้อะไรๆก็เป็นแบบนี้หมดแล้วนะ มี Velcro tape Velcro tape เวลากางเสร็จสะบัดสะบัดหน่อยนึงอ่ะให้มันลงร่องแล้วก็เสียบ ง่ายมาก สมัยก่อนผมจำได้มันเป็นประกอบไม่มียางห้อยอะไรแบบนี้ เวลาประกอบก็จะงงๆนิดนึง แปะ Velcro tape ให้ดูดีหน่อยครับนี่ได้โครงโต๊ะแล้วนะ ได้โครงโต๊ะแล้วนะ ทีนี้ที่เหลือคือไอ้ตัวนี้ ให้เพื่อนๆดูใกล้ๆ ทีนี้ที่เหลือคืออะไร นี่ไง ชุดนี้กางออกปึ๊บ มันจะมีตัวเนี้ยที่เป็นด้านยาวของตัวโต๊ะ ใส่ด้านนี้ ด้านนี้ ด้านยาวของโต๊ะนะครับใส่เข้าไป ใส่เข้าไป เรียบร้อย แล้วพลิกโต๊ะอันนี้ขึ้นมานะครับ นี่ก็เหมือนกัน ใส่เข้าไป ปึ๊บมันก็จะค้ำเรียบร้อยแล้วก็พลิกตรงนี้ขึ้นมาตรงๆหน่อยนึงแล้วเอา ชุดนี้มาประกบ นี่ ล็อกลงไปเลยจึ๊บเรียบร้อย นี่ก็เหมือนกัน ล็อกลงไปเลย ปึ๊บเรียบร้อยเห็นไหม อยู่แล้วนะ ชุดนี้เป็นตะกร้าที่ผมบอกที่จะ access วางเข้าไปได้เลยนี่มันเป็นยางยืดด้วยมันก็จะตึงๆเนี่ยนะมันเป็นยางยืดนะเห็นไหมก็ช่วยมันดึงหน่อยนึง ครับเรียบร้อยเราได้ตะกร้าเลยนะงอ <laughs> แล้วพอมันเป็นยางยืดนะมันจะช่วยดึงให้โครงสร้างมันแน่นขึ้น นะครับแล้วเราก็เอาชุดนี้ เพลทที่บอกเนี่ยเห็นไหมมันมีร่องตรงนี้อยู่เห็นนะ เอาร่องนี้เสียบ เข้าไป แล้วก็นี่ ยัดเข้าไปเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้ก็บีบเข้ามาหน่อยนึง โดนยางดันเนาะ เดี๋ยวนะผมทำก่อนอันนี้มันโดนยางดันน่าจะไม่ใช่เดี๋ยวไปดูอีกทีแล้วกันนะเอาออกก่อน เอาตัวนี้นะครับใส่เข้าไป นี่ปึ๊บล็อก บีบอันนี้เข้ามาหน่อย เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้แหละเสียบเข้าไป นะ จะลงร่องของมันเองเลยเนี่ย เสียบเข้าไป ปึ๊บเราจะได้โต๊ะที่มีพื้นที่การทำงานแล้วนี่เห็นไหม นี่ ถือว่าโอเคเลยนะเนี่ยบีบเข้ามาให้มันล็อกโต๊ะให้แน่นหน่อยนี่ อยู่แล้วได้โต๊ะที่แบบ เอาไว้วางของ ที่ access ได้จริงอ่ะเนี่ย ผมนั่งอยู่ข้างๆเนี่ย วางตรงวางเตาวางพัดลมวางไม่รู้แล้วอยากจะวางเนี่ย <coughs> ไม่ต้องกลัวด้วยว่า มันจะโดนเตา เผาทำให้มันแบบว่าละลายเพราะมันเป็นอลูมิเนียม ใช่ไหมเนี่ยมุมนั่งผมประมาณนี้เลย เนี่ย สบายเลยนั่งทำกับข้าวได้เลย รับน้ำหนักนี่ผมจำไม่ได้แต่ว่าก็ถือว่าเรา เอาของมาวางได้หนักพอสมควรผมขึ้นสเปคให้ผมจำไม่ได้เหมือนกันนี่ ถือว่าดีเลย ตัว ตะกร้าเนี่ยผมให้เพื่อนๆดูใส่เข้าไปแล้ว นะครับตอนแรกใส่แล้วมันเด้งใช่ไหมจริงๆแล้วก็คือใส่ทีหลังครับก็คือใส่เพลทตรงนี้เรียบร้อยจัดระเบียบโต๊ะให้มันแน่นเรียบร้อยแล้วเราก็เอาตัว ตะกร้าเมื่อกี้ที่ผมเห็นใส่ตอนแรกอะถูกแล้ว นะครับแต่ว่าเราใส่ทีหลังยืดมาแล้วก็รัด งั้นพอเรารัดแบบนี้ปั๊บมันจะทำให้ตัวโต๊ะมันถูกบีบเข้ามาแล้วทำให้โต๊ะมันแน่นขึ้นไม่งั้นเพลทมันจะขยับตอนแรกนึกออกใช่ไหมเพลทมันจะเลื่อนตัวเพราะอันนี้มันบีบเข้ามาทำให้โต๊ะมันมั่นคงมากยิ่งขึ้น เฮ้ยถือว่าเขาออกแบบมาดีเลยนะเนี่ยก็ใส่ข้าวของข้างในได้เนี่ยผมใส่สมมติใส่ให้ดูเนี่ยใส่เข้าไปแล้วเนี่ย เนี่ย ฮะ <laughs> work เว้ย แล้วก็ยังไม่หมดนะครับ ในเซ็ตเนี่ยเขาให้ ตัวนี้มาอีก เผื่อเราอยากจะแขวนข้าวของให้มา กี่อันวะนี่ อีก4อัน เอาไว้แขวนเนี่ยเห็นไหมเผื่อจะแขวนแก้ว แขวน กระทะ แขวนตะหลิวเหรอไม่รู้เลยเห็นไหมดูดิ อ๋อเป็นไง ดูดีทีเดียวอ๋อเป็นไง โคตรเจ๋งอ่ะ ผมได้มาราคาไม่ถึงพันเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยผมได้มา800มั้งประมาณ800 บาท นะครับ งานถือว่าดีเลยอ่ะในราคาที่ไม่แพงแล้วน้ำหนักมันเบา เวลาเราพกไปไหนอะไรอย่างเงี้ย ขี่มอไซค์เห็นไหมเนี่ย ผมแพ็คกระเป๋ารอแล้ว ทั้งที่จริงๆยังไม่เดินทางตอนนี้นะ <laughs> แพ็คไว้ก่อน เนี่ย เฮ้ย work อ่ะ ดูดิ แล้วก็เนี่ยพอรัดไอตัวตะกร้าเข้าไปแล้ว มันไม่ได้คล่องงอนแง่นงอนแง่นเลยนะ ตะกร้ามันช่วยทำให้ ยางมันรัดให้ตัว plate โต๊ะมันแน่น เห็นนะ ไม่ร่วงนะครับ ไม่ร่วงนะครับ เจ๋งเลย เพื่อนไหนสนใจนะ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ว่าผมซื้อจากไหนนะ วันนี้ใน YouTube ก็มีตะกร้าแล้วนะครับ หรือจะกดที่คำบรรยายก็ได้ไปซื้อเอา ราคาไม่แพงนะ ช่วงนี้แคมปิ้งกันแล้วก็จะจัดไปครับ ถือว่าคุ้ม เดี๋ยวผมซื้อสีดำมานะครับรู้สึกมันจะมีสีอื่นด้วยนะ ผมจำไม่ผิดนะ วันนี้ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับ EasyEasy6395 เหมือนเดิม ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ไปไม่ได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วย เพื่อนๆจะได้ทราบว่าผมมีการได้คลิป วันนี้ไปละ สวัสดีครับ